เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาดูร้านขายขนมจีบซาลาเปานะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
มีไส้อะไรบ้างอะคะพี่
มีเยอะเลยค่ะ ดูเมนูก็ได้ค่ะ หมูสับหมูแดงครีมถั่วดำเผือกพุทราชาไทยมันม่วง
ได้ค่ะ
เออเจอแล้ว
อันนี้ช็อกโกแลตปะคะที่พี่วาง
อันนี้ลาวาไข่เค็มค่ะเป็นแป้ง
นิวสั่งไข่เค็มลาวาไป
ลาวาไข่
charcoal ไอช็อกโกแลตตัวนี้ค่ะ
สิบลูก
ลาวาไข่เค็มลูกเท่าไหร่อะคะ
ไม่เอาอะไรอีก
สิบห้าแต่ตัวลาวาสิบห้าบาท
เออมีมีเราเราสายเปย์เราเรามี เราชนะ
เดียวสั่งสิบลูก
อ๋อกินแค่แบบ
ไส้อะไรขายดีสุดอะคะ
ที่นี่เหรอคะก็จะเป็นตัวลาวาแล้วก็จะเป็นหมูแดงหมูแล้วก็ครีมค่ะ
อะไรนะเอาสามขวดด้วยเหรอ
ลาวามีสองแบบใช่ปะคะ
มีชาเขียว ชาโคไข่เค็ม แล้วก็ช็อกโกแลตลาวาค่ะ
คนละสองลูกปะล่ะ หรือคนละลูก
ทอดใหม่ๆนะจ๊ะค่ะ
พี่
จ๋า
เอาเพิ่มอีก
หมูกรอบจ้า
หก เป็นสิบหก
ได้สิบสี่
ได้สิบสี่ ได้สิบสี่
ได้สิบหกพอดี
พอดีเลยสิบหกโอเค
ป้ายเมนูที่ร้านค่ะ มีหลายไส้ให้เลือกเลยนะคะ
แล้วมีอะไรอีกมี ขนมจีบไหม จำได้ อืมเอาขนมจีบเปล่า เอามาสองเลยพี่
ลูกค้ากินแล้วอร่อยกลับมาซื้อซ้ำเลยค่ะ ขายดีเลยค่ะ มีขนมจีบมีฮะเก๋าด้วยนะคะ
ปกติพี่ขายอยู่ที่ไหนอะ
ขายตามออฟฟิศตอนปกติตลาดเช้าอย่างเดียวไม่ได้เล่นตลาดเย็นเลย
หรอ อ๋อ
มีที่เนี่ยจะมาตลาดเย็นวันเดียว
อ่าชาไทยนี่ลาวาไหม
ไม่
ไม่ไม่ลาวาเหรอ
เราอาจจะมีชาเขียวกับช็อกโกแลตอันนี้มาเองเลย
มาเองเลยปกติคนนั้นมา
อ๋อ
สแกนปะจ๊ะ
ร้านนี้นะคะขายอยู่ข้างๆ Imperial World สำโรงค่ะ ตุ๊กมาซื้อนะคะวันนี้วันอาทิตย์ช่วงเย็นๆประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
เมื่อวานที่เขามาซื้อน่ะก็แย่งกันกินบนรถ
อ๋อหนูถ่ายหน่อย
ซื้อซาลาเปาไส้ลาวามาลองกินดูนะคะ สีเขียวเป็นชาเขียวลาวาค่ะเพื่อนๆ ไส้เยิ้มๆเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ไส้น่ากินมากเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะชาโคลาวาไข่เค็มค่ะเพื่อนๆ เยิ้มๆเลยค่ะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ ซาลาเปาลาวาสามไส้นี้นะคะ ขายชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ตุ๊กกินทั้งสามไส้แล้วนะคะ อร่อยทุกไส้เลยค่ะ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือ ชาโคไข่เค็มลาวาค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ